DIY by Topping สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆนะครับ อยู่ริมหน้าต่าง ไว้ชมบรรยากาศแล้วก็จิบเหล้าชิวๆ อันดับแรกก็มาออกแบบเลยนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหน รูปร่างยังไง ก็ใช้จิ๊กซอว์นะครับในการตัด ต่อมาผมก็จะใช้กบผีเสื้อนะครับในการลบขอบให้โค้งมนให้สวยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับมือใหม่นะครับ ผมอยากแนะนำไอ้ตัวกบผีเสื้อนี่นะครับ เพราะว่าราคาไม่ถึง100เราเอามาใช้เนี่ยโอเคเลยครับ เพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนกับเครื่องมือเยอะไปซื้อ trimmer ตัวละพันกว่า เราซื้อตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วฝั่งด้านที่เรียบนะผมก็จะใช้กบนะครับใส่ออกให้แบบเรียบสวยอีกด้านหนึ่งของฝั่งโค้งมน แล้วก็มาเก็บรายละเอียดโดยการขัดนะครับ จะเห็นได้ว่าลายไม้นี่สวยมากนะครับ เป็นไม้สนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาขัดมืออีกรอบนึง สีที่ผมใช้นี่จะเป็นโพลียูนิเทนนะครับ จะให้ความเงานี่สวยงามมากตัวนี้ แล้วที่สำคัญนะครับ ผมจะใช้มุกทองเข้าไปด้วยในการทารอบที่2นะครับ เพื่อให้มีความระยิบระยับนะครับ เวลาแบบเราเปิดไฟแสงสีหรือว่าเปิดไฟอะไรในห้องนอนเนี่ยก็จะสะท้อนเคาน์เตอร์บาร์เรา จะให้เกิดเงาแบบสวยงามเลย ส่วนเงาจะออกมาเป็นแบบไหนนี่นะครับ ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามมาก หลังจากเสร็จแล้วก็มาทำการติดตั้งเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นฉากสแตนเลสนะครับ เป็นแบบพับได้นะครับ รับน้ำหนักได้ที่เขาเคลมมาว่าประมาณ 100 กิโลนะครับ ต่อคู่ นี่ครับจะมีตัวปุ่มปลดให้เราพับลงได้ เวลาเราปิดผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ไม่เกะกะ หรือว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วเราก็พับเก็บไว้อย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเลยครับตัวนี้ ส่วนผนังของผมนี่เป็นอิฐมวลเบานะครับ ฟุกที่ผมใช้ก็จะเป็นฟุกอิฐมวลเบา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าซื้อตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีขายนะครับตัวนี้ ก็ไปซื้อแถวแบบพวก Global House หรือว่าแบบ Home Pro อย่างเงี้ยจะมีขายครับ ไทยวัสดุอะไรประมาณนี้ นี่ครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็เอาท็อปไม้เนี่ยมาวางเลยครับ หลังจากวางแล้วก็ลองพับขึ้นพับลงดูนะครับ ว่าได้ตำแหน่งที่โอเคหรือเปล่า ได้ตำแหน่งที่โอเคก็ทำการยึดเลยครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เคาน์เตอร์บาร์ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าสวยเลย เวลาเราพับเนี่ย เราก็ปิดผ้าม่านได้ง่าย หรือว่าเราไม่ใช้งานเราก็ปิดเก็บไว้อย่างเงี้ย ก็มา จัดเคาน์เตอร์บาร์ของเราให้สวยงาม แล้วก็มีน้องหมีด้วย ผมจะพยายามทำคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจน ใครที่ชอบแบบไอเดียอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมหาไอเดียแบบ เจ๋งๆอย่างเงี้ยเอาไว้แบบ ตกแต่งบ้านอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆเผื่อเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านนี่ก็ชมนกชมอะไร ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ตอนเช้าก็นั่งกินกาแฟได้อย่างเงี้ยตอนเย็นก็กินเหล้า พอเมาแล้วก็ทิ้งตัวลงที่นอนข้างหลังนี่เลย ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ